สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ป้าหนุ่ยก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมดอกปอเทืองนะคะ เป็นทุ่งปอเทืองเลยนะคะ อยู่ที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะคะ ที่ตอนนี้นะคะ ใครมาจะต้องมาเช็คอินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะคะ ว่าทุ่งปอเทืองที่ป้าหนุ่ยว่าเนี่ยค่ะ จะสวยงามแค่ไหนนะคะ เพียงแต่ช่วงเนี้ย ฝนตกนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือตกตลอดทั้งวันเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเขาจะไถแล้วนะคะ เราก็เลยต้องมาเช็คอินสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะไปชมกันค่ะ นี่นะคะเรากำลังไป ชมดอกปอเทืองนะคะ อันนี้เส้นทางที่อยู่ ทางไปน้ำผุดทับลาวนะคะ เราจะไปชมดูทุ่งปอเทืองกันนะคะ ที่เป็นอำเภอคอนสารนะคะ ว้าว ค่ะทางนะคะ ทางที่เรากำลังจะไปชมทุ่งปอเทืองกันนะคะ ก็จะเป็นทางสองเลนแบบนี้เลยนะคะ ในวันที่ฝนตกวันนี้นะคะ ก็จะต้องขับรถกันอย่างระมัดระวัง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีใครมาบ้างนะคะ จะมีใครมาแบบเราไหม ในวันที่ฝนตกก็ยังมาอยู่นะคะ นะคะอันนี้ก็จะเป็นป่าอ้อยนะคะ ป่าอ้อยสองข้างทางเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเส้นที่เราจะไป น้ำผุดทับลาวกันนะคะ ก็จะรายล้อมไปด้วยภูเขาเลยนะคะ ตอนนี้ป้านุ้ยก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุ่งปอเทืองที่เราเห็นฝนตกมากระหน่ำลงมาแล้วดอกร่วงเกือบจะหมดแล้วนะคะ จะเห็นว่ามีภูเขาสวยงามมากเลยนะคะ ด้านหลัง ในวันที่ป้าหนุ่ยมาในวันนี้นะคะ ฝนก็ตกด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวป้าหนุ่ยจะพามาดู อันนี้คือเป็นรถนะคะ ที่นักท่องเที่ยวนะคะ แวะมาเก็บภาพดอกทุ่งปอเทืองนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่โล่งนะคะ นะคะ ค่ะ มองเห็นไหมว่าเป็นทุ่งปอเทือง เสียดายจังเลย จ้ามีของขายตามข้างทางนะคะด้วยนะคะดู เหมือนเป็นอ่าตลาดอะไรอย่างหนึ่งเลย สารพัดของทานเลยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ทุ่งปอเทืองในวันที่ฝนตกวันนี้นะคะ ใครๆก็จะต้องมา อุ้ยมีจุดตรงนี้ด้วยอ่ะ
ถ่ายรูปร้านกาแฟเพิ่น
โอ้ มีร้านกาแฟด้วย แล้วก็มีเป็นโต๊ะสำหรับอันนี้ด้วยนะคะ ค่ะได้มาแล้วนะคะ แต่ดอกก็ไม่ได้ ประทับใจเหมือนตอนที่เขามากันเมื่ออาทิตย์ก่อนเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ป้านุ้ยก็ได้ไปเก็บภาพทุ่งปอเทืองแล้วนะคะ แต่เพียงแต่ดอกมันเริ่มโรยแล้วก็ ไม่ได้สะพรั่งแล้วก็ฝนก็รินด้วยนะคะ เดี๋ยวป้านุ้ยจะพาไปที่ไหนก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ